ไปที่นะครับหนองคายนะครับ โรงพยาบาลหนองคายจัดแล่นเพื่อการกุศลครบรอบ 90 ปี โรงพยาบาลหนองคาย NKH Run for Life นะครับ เป็นการรณรงค์ให้ประชาชนออกกำลังกาย เพื่อลดความเสี่ยงจากโรคบ่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCDs ครับ ที่โรงพยาบาลหนองคาย แพทย์หญิงฤดีมนต์ สกุลคู่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคาย เป็นประธานเปิดงานวิ่งเพื่อการกุศลครบรอบ 90 ปีนะครับ โรงพยาบาลหนองคาย NKH Run for Life นะครับ ที่โรงพยาบาลหนองคายจัดขึ้น เนื่องในโอกาสครบรอบ 90 ปีที่ก่อตั้งโรงพยาบาลหนองคาย ทั้งนี้เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลหนองคาย บอกว่าอายุ 90 ปีแล้วเด้อ ว่าซั่นว่าเก่าแก่เป็นอันดับ 2 ของภาคอีสาน และเพื่อเป็นการหารายได้ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลน และก็รณรงค์ให้ประชาชนออกกำลังกายเพื่อลดความเสี่ยงจากโรคบ่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCDs นะครับ ก็คือเบาหวาน ความดัน ไขมัน โดยการจัดการแข่งขันเป็น 2 ระยะคือ 5 กิโลเมตร และ 10 กิโลเมตร ส่วนระยะ 3 กิโลเมตรเป็นฟันรันครับ บ่มีการแข่งขัน แบ่งกลุ่มอายุเป็นกลุ่มชายหญิงครับ มีถ้วยรางวัล 1 ถึง 5 ทุกกลุ่มอายุ มีผู้ร่วมกิจกรรม 1,000 กว่าคนนะครับ กิจกรรมที่นี่ก็ได้รับการตอบรับจากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเนาะ
ค่ะ